มีคนไปช่วยหรือเปล่า ต่อตัวมา ดันหาระยะให้กับตัวเองแต่ว่าตัว RQ เลือกที่จะไม่ออกมาเลยฮะแล้ววาร์ปกลับมาตรงนี้มีข้างหลังนี่ฮะแซม13มาอยู่ตรงนี้ให้วอลทิ้งก่อนแล้วทัศยะมาเร็วอยู่2อัน3อันแล้วขังตัวเองไว้ก่อนฮะยื้อเวลาไว้ฮะสำหรับทางฝั่งของแซม13
ครับนี่ครับซื้อเข้าไปก่อนหนึ่งทีแล้วครับแล้วเจาะแล้วเมาเองได้ตัวของคิบะมาปูนะได้ตัวของเมามาด้วยครับ
โอ้โหไอวอลมาเยอะเหลือเกินเจาะไม่ลงเจาะสุดท้ายเจาะจนได้ฮะและเราน่าจะพาตัวเองออกพร้อมของที่มีอยู่ในมือเยอะจริงๆวาสนาพื้นที่เป็นของ BURIRAM เกมนี้มีโอกาสเก็บ BOOYAH ได้อีกครั้งหนึ่งฮะค่อนข้างมีโอกาสสูงเลยแล้วภูนาได้อยู่ข้างในมีระเบิดกดส่งจากเกตไฮไปโมชิยิงจากข้างนอกแล้วภูนาออกไปนอกวงเลยฮะยิงข้างนอกก็ได้ฮะถ้าเลือกที่จะไม่ออกมาแล้วตามตรงนี้
โอ้โหเหลือเชื่อ
เอาทีเดียวจบว่า BURIRAM คว้าไป4 BOOYAH ครับ
โอ้แล้วกลับมาทวงเอาได้จริงๆครับสำหรับทางด้านของ BURIRAM ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ